สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีมาพร้อมกับสายฝนนะคะ สายฝนโปรยปราย บรรยากาศดีดีก็เลยอยากจะมาทำคลิป random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าตอนนี้เลยนะคะเขาคิดถึงคุณไหมนะเขาคิดถึงคุณไหมคะอู้คิดถึงสิคะส่องด้วยส่องอู้ นะคะ The Hermit นี่มีการส่องนะคะ ช่วงนี้เลยเขากำลังส่องคุณอยู่นะคะ ส่องเพราะความคิดถึงแล้วก็ดูว่าคุณไปไหนทำอะไรศึกษาดูคุณนะคะ แล้วก็มี7ถ้วยนะคะ Seven of Cups นะคิดถึงมากๆฝันถึงด้วย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากมือยื่นสัมพันธไมตรีหรืออยากจะคอมเมนต์อุ้ยรักด้วย King of Cups ทั้งรักและก็คิดถึงนะอยากที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา อยากจะจัดการจัดแจง อยากจะ พัฒนากับ ความสัมพันธ์กับคุณไปในทิศทางที่แบบว่าเป็น มั่นคงอะนะคะ มั่นคงต่อการเป็นชัดเจนเนี่ยเขาอยากชัดเจนกับคุณนะ อยากติดต่อสื่อสารกับคุณ ชัดเจนกับคุณถึงขั้นแบบว่าแต่งงานกินอยู่กับคุณเป็นฉันสามีภรรยาเลยเขามีความซีเรียสจริงจังกับคุณมาก ถามว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหมคะเขาคิดถึงมากๆและเข้ามาส่องคุณด้วยความรักและคิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆ และอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากติดต่อสื่อสารอยากบอกความรู้สึกอยากเคลียร์ใจนั่นเองนะคะ คิดถึงค่ะคิดถึง ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ